สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Mike Sakonnakhon นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเสียงท่อนะครับ เป็น Yamaha MT-10 นะครับ ไม่ใช่ MT-15 หรือว่า M Slash นะครับ <laughs>
<laughs>
ก็อันนี้เป็นรถของพี่อั๋นนะครับ
ครับ
ท่อตัวนี้เป็นสเปคอะไรบ้างครับพี่อันนี้
พูดถึงสเปคก็จะเป็นในตัวรถเนี่ยจะเป็น R1
อ๋อ เป็นเครื่อง R1 นะพี่เนาะ
ในเครื่องเนี่ยจะเป็นบล็อกเดียวกันกับ R1 เลย
โอเค
แต่อาจจะมีภายในที่เปลี่ยนไป
เสียงเครื่องนี่ก็เหมือน R1 เลยเนาะพี่เนาะเดี๋ยว
เป๊ะทุกอย่าง ครับผมสเปค
คอท่อนี่พี่เป็นของเดิมไหมครับพี่คอมัน
คอท่อ
เดี๋ยวมาดู
ตรงนี้ก็จะเป็น Y ไปครับ
อ๋อทำไวไปมานะพี่เนาะ
Y ไปครับ Y ไปครับผม Y ไปแต่ว่าตัวนี้จะเป็นของเดิม นะคอท่อ
อ๋อครึ่งหนึ่งที่ว่าอยู่ด้านหน้าจะเป็นของเดิมนะพี่เนาะ
ใช่ ใช่ครับ Y ไปที่เป็น slip-on ก็สั่งเขาทำมา
อันนี้เป็นวายไปนะครับ
ตัวนี้ slip-on อีกสวม Y ก็สั่งเขาทำมาอีกครับ เป็นไทเทเนียมหมดเลย
อ๋อ ถ้าชุดนี้เท่าไหร่ครับพี่ไทเทเนียม
ชุดนี้พี่ได้มามือสอง
อ๋อมือสองนะพี่เนาะ
ครับ เฉพาะ Y ไปได้มามือสองก็ อยู่ที่ 4,900
4,900
ครับแต่ว่าเขาขายกันนี้หลักหมื่น
4,900นะครับ
up เลยแต่ว่าได้มาราคาถูก
ใช่อันนี้เป็นมือสองนะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่
ราคาแอบ
มือสองก็อยู่ที่หมื่นต้นๆอยู่แล้ว
อันนี้คือ
ราคาแอบเมียซื้อติด
แต่ว่าได้ดีมาก
ฮะ
ป้ายหน้าร้านนะฮะ
ราคาแอบเมียซื้อด้วย
<laughs>
อ๋ออันนี้คือสองตัวนี้เป็นไทเทเนียมทั้งคู่นะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่ไทเทเนียมเลย
6,000กว่าใช่ไหมครับพี่สองอันนี้
ตัวนี้ก็2,500ครับ
อันนี้2,500 ตัวนี้6,000เท่าไหร่นะพี่
ใช่ ตัวนี้ 4,900
4,000 อ๋อคือรวมสองอันนี้
ครับก็ 6,000กว่า
เป็น 6,000กว่านะครับ
ครับผม
สองอันนี้6,000กว่านะครับแล้วก็ท่
ท่ อนี้จะเป็นงานสร้างครับท่อจะเป็นงานสร้างที่
อเป็นงานสร้างนะพี่เนาะ
ของคนไทยครับแต่ เอาให้มันดูเก๋ๆไก๋ๆหน่อย
เป็นทรงโยชิมุระนะครับ แล้วก็ติดเพจ
อร่อย
USA ด้วยนะโยชิมุระ
น้ำก็ตำอร่อยเมื่อวาน
USA นะครับ
จริงซื้อมะละกอให้แกตำอร่อยจริง
ปลายเป็นคาร์บอนนะพี่เนาะ
คาร์บอนครับ
ปลายเป็นคาร์บอนนะครับสเตนเลสใช่ไหมครับพี่อันนี้
อันนี้เป็นสแตนเลสครับสแตนเลสแบบด้าน
อ๋อปลายเป็นสเตนเลสแต่ว่าคอจะเป็นไทเทเนียม แล้วก็ตัวนี้
แต่
ข้างในพี่ก็ไปใส่
ใส่ cat รังผึ้งครับ
cat เพิ่มใช่ไหมครับ
cat รังผึ้งแต่ว่ารู้สึกว่าเสียงมัน soft ลงมากเลย
soft ลงมานะ
แล้วก็เสียงเวลาแบบถ้าเราไม่ใส่เนี่ยก็จะเป็นบุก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 แบบนี้แต่ถ้าใส่ก็จะเป็นออกแปะแปะแปะหน่อย
อ๋อ คือถ้าใครได้ดูคลิปพวก R1 บ่อยๆนะครับเสียงมันจะลั่นมากนะครับ
ครับครับใช่
crossplane นะครับเนี่ย เสียง CB4 นะครับมันจะไม่เหมือนสี่สูบเรียงทั่วไปนะครับเสียง
ครับใช่ใช่ใช่มันจะเหมือนคล้ายๆกับไม่ใช่ว่าเหมือนแต่คล้ายมากกว่าคล้ายกับV4
อ๋อคล้าย V4 นะครับ
ครับใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงรถของพี่อั๋นกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับตัวนี้คือ ไม่ ที่จริงมันจะไม่มีแคทนะพี่เนาะอันน
ใช่ครับใช่เป็นี้โล่งๆเลย
พี่เพิ่มนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับอันนี้ใส่แคทนะครับ อ๋อโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นปลายโยชิมุระงานไทยนะครับ
เราจะรอบตัดไม่ได้เพราะว่า
คอ เป็นในหมู่บ้านใช่ครับ
พื้นที่ชุมชน ครับ
ถือว่าดังมากขนาดว่ามีแคทนะครับ
ครับใช่ใช่ใช่
เฮ้ยดังดังมากไหมพี่คิดว่า
ก็พอดีพอดีมากกว่า
พอดีเนาะพี่เนาะ
ครับครับ
เข้าด่านอะไรได้สบายใช่ไหมครับวันนี้
อันนี้
ต้องลอง
ก็ผ่านด่านได้ตลอดไปเที่ยวที่ไหนก็ยังไม่เคยเจอ
อ่าครับ เพราะว่าเสียงมันไม่ได้ดังมากนะครับปลายยาวนะครับ
ครับ ใช่ครับใช่ เสียงมันไม่ได้
ไม่เคย
ดังมากๆนะ
นี่พี่เคยวัดไหมครับว่ากี่เดซิเบล
อ๋อ
ยังไม่เคยวัดเลย ยังไม่เคยวัดเลย
นี่ก็จะกวนอย่างเดียวเลย
ก็ว่าจะเอาเข้าไปวัดอยู่เพราะว่าเห็นช่วงนี้เห็นข่าวบ่อยครับก็คือ
ใช่ครับ
ระวัง
ท่อตรงท่อแต่งอะไรก็จับ
พระตกใจครับลองไปกุฏิพระตกใจเข้า
โอเคครับคร่าวๆเสียงโยชิมุระงานไทยนะครับ แล้วก็คอเป็น Y ไปนะครับ เป็นรถ MT-10 นะครับของพี่อั๋นก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่มากครับที่มาให้ฟังเสียงในวันนี้นะครับใส่แคทด้วยนะครับเสียงอาจจะไม่ดังนะครับ
ครับ ครับ
หรือ
ฝากร้านนะ พี่ทำธุรกิจอะไรครับ
ตอนนี้นะครับเป็นธุรกิจไอ้ไส้ร้านไส้ย่างครับผม
อยู่ที่ไหนครับวันนี้
ก็อยู่ที่ศรีสงครามครับบ้านคำสะอาดศรีสงคราม
ศรีสงคราม ถ้าใครเจอร้านก็ไปตัดรอบได้นะครับ
ครับก็ ครับ <laughs> นะครับ
สยางไบเกอร์
แวะไปกินข้าวเที่ยงด้วยกันครับผมครับ
โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่อั๋นครับ
ครับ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 
เนี่ยครับ
ครับ
ขายของอีก